สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่อยู่ผมใน The i4 Gamer และเกม WWE 2K23 นะครับผมใกล้จะ V24 แล้วนะผมตอนนี้มาเล่นภาคนี้ให้เบื่อก่อนนะผมเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานอะไรว่าภาคใหม่จะออกอีกแล้วนะผมว่าช่างมันนะตอนนี้ก็ ผมจะมาเล่นแมตช์เก่าๆนะผม1แมตช์นะในเกมนี้นะก็ แมตช์ที่ผมจะเล่นนะจะเป็นแมตช์ระหว่างสกอตสไตเนอร์นะผมโอ้นักมวยปล้ำคนนี้ผมชอบมากนะ เท่ระเบิดไปเลยนะผมเจอกับ Triple H แล้วกันนะ แมตช์1 ต่อ 1แล้วกันนะไปสกอตสไตเนอร์ผมไปโหลดมาแล้วนะอยู่ไหนเดี๋ยวหาสักครู่นะ โอเคตัว S นี่สกอตสไตเนอร์อยู่ไหนนี่มีสกอตสไตเนอร์2ตัวนะอันนี้เป็น ยุคเก่านะแต่อันนี้เป็นยุคที่ว่า เจอนี่ก็ยุคหนึ่งนะ ก็ตำนานทั้งคู่นะ นี่อะไรเนี่ยเลือกอะไรได้ด้วยไม่เอา ไม่ต้องเลือกครับไปจัดไป ผมจะเจอกับ Triple H นะฮะ Triple H ที่ผมจะเจอก็จะเป็นยุค Triple H ยุคเก่าเหมือนกันนะนี่ครับยุคศูนย์เนี่ย ยุค2006เนาะ จัดไปเลย โอเครู้เรื่อง ศึกใหญ่ผมเลือกไปแล้วนะจะเป็นศึกแบ็กสลาดไอ้แบ็กลาดนะฮะ <laughs> จะไปเล่นลิ้นทำไมนะโอเคเคยเห็น2คนนี้สู้กันมาแล้วนะผม ครั้งหนึ่งนะใน DVD นะผม Royal Rumble แล้วก็ No Way Out เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ2คนนี้สู้กันนะ เป็นแมตช์ชิงแชมป์ World Heavyweight Champion นะก็ เป็น Triple H ป้องกันแชมป์ได้ไปถึง2ครั้งนะ ชอบมากครับสกอตไตเนอร์นี่ครับ
Here comes
NWO เลยนะ
Papa Puff. Where the freaks at?
คือมันไม่มี
The following
นะผมสมัย Big Power Pop นะอันนี้ก็ต้องไปโหลดตัวละครมานะ
Detroit, Michigan, weighing in at 276 pounds,
นี่ จากดีทรอยต์มิชิแกน โคตรเท่ครับ
Scott Steiner.
ก็สไตเนอร์ Big Power Pop
One of the all-time great amateur wrestlers, now with perhaps
นี่ครับโคตรเท่ครับผมชอบนะชอบมากนะก็สไตเนอร์เนี่ย
the best physique all of sports entertainment. Oh, Saxton, there's no perhaps about it.
กล้ามคอนโดมิเนียม นะ <laughs> นี่
We know he has the freaks, and just look
ชอบเบ่ง กล้ามครับผมนี่
at the size of those peaks.
มีนะผม DVD ศึกใหญ่ที่เขาเจอกันนะระหว่าง Triple H กับสกอตสไตเนอร์นะเป็นศึก Royal Rumble แล้วก็ No Way Out นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูนะอันนี้ฮะ ก็ เก็บไว้นะผมเก็บสะสมไว้อยู่นะผมชอบมาก
Can he formulate the perfect
แต่ เสียดายอย่างหนึ่งนะที่ว่าแก
plan against the King?
นิสัยหลังเวทีแกเห็นเขาว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะก็เลย ไม่ได้โอกาสได้เป็นแชมป์นะ ตอนอยู่ WWE นะ แต่ก็เท่นะนี่ ไงล่ะกล้ามสวยครับ กล้ามโคตรเท่เลย นี่กางเกงซูเปอร์แมน <laughs> คนทำเขาก็ทำเสมือนเลย เหมือนตัวจริงเป๊ะเลย ปัจจุบันนี้ก็เป็นตำนานนักมวยปล้ำไปแล้วนะสำหรับสกอตไซเนอร์นะ
The game
แต่อยากเห็นแกมาโผล่มาแจมใน Royal Rumble ที่จะมาถึงนี้เหมือนกันนะผม
has arrived. The cerebral assassin ready to engage in warfare.
นี่ครับ Triple H
This is gonna be good.
จอมพ่นน้ำครับ ต้องมีหลายคนเคยทำตามนะฮะ Fist of Water ฮี่พ่นน้ำ ไง
And his opponent from Greenwich, Connecticut, weighing in at 255 pounds, Triple
เฮ้ย Triple H
H. Over the last decade, we have seen this man's dominance grow
ปัจจุบันดำรง ตำแหน่งเป็น ประธานนะ
from a blue blood to a degenerate to a multiple-time WWE champion.
ปล้ำไม่ ได้แล้วนะผม
Indeed, Triple H has solidified himself at the top of the food chain in WWE, and he has no plans on stepping down
อดีตแชมป์ WWE นะ อดีตแชมป์ World Heavyweight Intercontinental นะโอ้เยอะแยะ มากมายนะผม
anytime soon. And I don't think anyone
The King of King นะ
can take him down.
เคยเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ด้วยนะผม นี่ครับพ่นน้ำต้องมีหลายคนทำตามนะ ผมก็ทำเหมือนกันนะ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ทำ <laughs> แล้วก็ทำเหมือนด้วยนะ พ่นเป็นละอองนี่ทำ หลายคนนี่กว่าจะหัดทำได้นะ
From D-Generation X to Evolution, we have seen Triple H amass power in
นี่ครับ อดีตทีม D-Generation X อดีตทีม
WWE, cultivating strength
The Evolution นะ
in numbers.
แล้วก็ อดีตสมาชิกทีม
But there's no longer the learning tree of the cerebral assassin.
The Shield ด้วย <laughs> หลายคนสงสัยนะ ไปเป็น The Shield ตอนไหนนะ
Now he's all about earning the gold and glory for himself.
ตอน ไปปั้ม นี่แหละ ปั้ม
Indeed, the game has never been more dangerous.
live event นี่แหละ <laughs> โรมันเรนครับ โรมันเรนพักรักษาตัวนะฮะ คนพวก The Shield ก็เลยดึงเข้าทีมไปก่อนเลยนะผมต้องไปหารูปดูเอามีนะฮะ
Playing games clearly not on his mind here tonight.
แล้วเอาเราเป็น
He's got one focus in this matchup here, and that is to secure the win at any cost.
<laughs> ลืมไปผมเล่นเป็นส กอตไตเนอร์ แหมอยู่ดีจะไป คุม Triple H
And standing across the ring from him is an absolute legend.
ไป หา นี่เลยจับยก
The Game, the cerebral assassin, the king of kings, the man who signs our checks,
ทุ่ม ผมไม่รู้นะ ท่าของสกอตไตเนอร์ชื่ออะไรนะ ไม่
Triple H.
ได้ ดูนานแล้วครับแมตช์
I know that he already has a game plan, a winning strategy, as it were, coming into this matchup.
clothesline ไหนเช็ค ของเลยดิเย้เป็นไง
For one, cannot wait to see it come to fruition.
เอา โดน
And that was a well-executed attack.
โอ้โห เล่น จะเล่นภาคไหนนี่ก็กดอย่างนี้ โดนตลอดครับ เอากดสวนไม่ทันงี้นี่
Start counting, Saxton.
ทำอะไรอะ
1,
Vertical Suplex
2, 3. We could be here all day.
Vertical Suplex
I think you're right.
ทิ้งลงไป
Long.
โอ้
The game's devising a move here.
ไม่ทันจริง โอ้โหเอาเมื่อกี้กดไม่ทันเนี่ยขึ้นก็ขึ้นไวเกิน แหมโคตรสายอีก
Impact. Heading up, he's thinking big.
มา
Perched up top.
ยังไง เฮ้ย นี่ครับจังหวะนี้ทันจังหวะนี้ทัน
Man, big time.
เอาเฮ้ยเดี๋ยว แหมไม่น่าไปกดเลย
If I'm Scott Steiner and I'm looking at this match, I have to think my raw power is the best difference maker I've got.
อะไร Triple H เป็นอะไร ฮะ ดีใจอะไร ไอ้ แน่จับยกทุ่ม
So Steiner has to fully unleash his freakish strength if he wants the W.
ไป ต่อยสัก ที
I can definitely see Steiner's muscle tipping the scales here.
จับ โคสไลน์ นี่เป็น
It is a sight to behold.
กล้ามเป็นกล้ามนี่กรรมการผู้หญิงซะด้วยครับแบบ
Take a picture while you can, everyone.
นี้ หนูชอบคนกล้ามใหญ่ไหมจ้า
Ooh, strong Irish whip.
ชอบคน กล้ามใหญ่ไหมจ้ามา เด้งเชือกกระโดด
Oh.
เอ้าไม่โดนโอ้โหมันหลบ
Strong impact from Triple H.
ทุบ โดดยกขึ้นมา ต่อยกระบาลโอ้โหงอกแทบกระเด็น ไม่ใช่งอกนะเขาย้อมสีผมหรือเปล่าเขาไม่รู้ตอนนั้นแหมมงเข้าไป ต่อย จาก crossbody แหมกดผิด เดี๋ยวขอมาอีกทีขอแก้ตัวอีกทีที่มา จาก crossbody cross ไปเรียบร้อย นี่ดิหนุ่มหนุ่มมาดินี่ เอ้าไม่ขึ้นไปวะ
Things went from
จับมันขึ้นไปดิ ไม่พลิกมาทำไม อะไรต่อดีวะ
Uh-oh, going up top.
มา
This isn't going to be good.
จับยก โอ้ย ทุ่มลงมาครับจากเชือกเส้นที่3เจ็บหลัง ขึ้นไปขึ้นแค่นี้พอ โดดไหลกระแทก เย้
Showing him what a real alpha male looks like.
ตัดขา
Escape just in time.
แล้วโอ้โหแตกเลย
He's going for the
<laughs> แตกเลยเอาเดี๋ยว
Oh, he's on the ropes. The official sees it and waves off the pin.
ติดเชือกติด เชือกไม่ได้ไม่ได้ที่เวสติดเชือก อย่าโกง
Was mounted with punches.
โดนสวนบ้างแล้วครับ
And a stomp to the gut, too.
แต่เราได้คอมโบว่ะแต่เราได้ท่าว่ะ ตบ ตบ ตบนี่ตบอีกทีขอตบอีกที ตบอีกทีแล้ว เอาเฮ้ยแหมกดผิด ไม่ได้เว้ยมา ศอก
Flicks it right back.
ขอหน่อย
Hoisting up their opponent for a suplex.
ยก โอ้โหตอกอย่างนี้เลยโอ้โหเท่ว่ะ
Thanks for coming. That just waylaid the game.
ยังไม่พอมันไวเกินไปที่ว่าเอสมาแน่เนี่ย เรามาย้ำแค้นกันหน่อย
He got whipped into that corner.
เรา สู้กันมาตั้งกี่ทีเราแค้นกันมาตั้งเท่าไหร่เราต้องย้ำแค้นกันสักหน่อย
What are we going to see from Scott?
มา จริงๆผมเลือกโหมดยากนะทำไมที่เป็นปกเปียกจังวะ
He's positioning himself, closing in.
โคสเอ้าเฮ้ย <laughs> เรียบร้อยโดนแล้วไง <laughs> ไม่น่าทะลึ่งเลย ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าเฮ้ยนึกว่าติดเชือก เอ้า
Nothing, and after this match is already gone for so long.
โอ้นึกว่า ติดเชือกครับ Spinebuster โอ้สงสัยแพ้ตรงนี้แล้ววะ ไม่
Like I said, Triple H following
โอ้โหไม่น่าเล่นเลย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวโดนเพชรดีกี โดนเพชรดีกีแน่เดี๋ยว จะยอมแพ้ไม่ได้โอ้โหโดนต่อย โอ้ย <laughs> โอ้โหแตก แตกแล้วแตกอีกโอ้โห โดนย้ำบาดแผลครับ เข่ากระแทกโอ้ย ไม่น่าเล่นเลย <laughs> ไม่น่าเล่นเยอะเลยโอ้ย ลุกไม่ขึ้นเลยทีนี้สกอต โดนเพชรดีกีจนได้ สวนได้ไหมไม่ได้โอ้ แต่มันลุกไม่ แต่มันอยากไปกด เราก็พยายามจะกด เอา เฮ้ยยัง <laughs> ดีนะมีกดดีนะมันมีวายให้กด อะไรอะ มานี่ดี <laughs> มึงเป็นอะไร กูต่อให้มึงขนาดนี้มึงยังกดไม่ลงมึงก็ตายซะเถอะ ฟาดลงไปจับขึ้นมา เข้าไปที่ turnbuckle จับยกขึ้น โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โดนอีกแล้ว เดี๋ยวมันจะเข้าเพชรดีกีอีกแล้วเดี๋ยว ยังไม่อยากกินอาหารหมาเดี๋ยวโดนไปหนึ่งที จะใส่อีกเหรอ อย่านะ อย่านะ เฮ้ย <laughs> หลบทัน หลบทันหลบเร็วเร็วรีบสวนนั่นแหละ shoulder tackle นะ ใส่อะไรก่อนก็ได้มา ยก double underhook ขึ้นมา เตรียมกด อยากชนะแล้ว อยากชนะแล้ว ตอกลงไป นับเลยเร็ว เร็วขาติดเชือกเร็ว สองเฮ้ย <laughs> ทำไมมันไม่แพ้ ทำไมมันไม่แพ้วะโอ้ย มันจะอืดเกินไปแล้วนะ Triple H นี่แกจะอืดเกินไปแล้วนะ นี่ crossbody ลงมา ขวางลำตัวลงมาเลย มาดิ มันจะอืดเกินไปแล้วนะ
Performance in front of us. And how these competitors are still surviving is beyond explanation.
ตบ โคไซ
Right back in this match. It's almost unbelievable what we're seeing.
ทันไหมไม่ทัน
And it just getting done.
โอ้โหกดผิดตัวด้วย ไม่น่าลองใส่ดูเลย
Firing up.
จังหวะนี้แหละตอนมันกำลัง <laughs> นี่นะตอนมันกำลังฮึกเหิม ตอนมันกำลังฮึกเหิมนี่แหละ หนีไปไหนอ่ะทีเอส โดดตามลงมาเลย
Senton. Steiner still holding the upper hand now. This is just Steiner fully unleashing his power. He's using those muscles to knock his opponent around.
อัดกับบันได เหล็ก กระทืบ ไปดีกว่า
He's heading back to the ring.
อยากแพ้ก็นอนอยู่นั่นแหละมา ย้ำเหยียดศักดิ์ศรีของมันหน่อยนี่เป็นไง เรา
Let's just all take a moment to truly appreciate and embrace his presence.
ยอด 5แล้วนะ เอส 5นะ นี่โชว์กล้ามหน่อยจุ๊บนี่ โคตรเอา เข่ากัน แต่หลบได้ขอโทษทีมา
Concern.
ขออีกหนึ่งทีมาเลย
Many well-calculated moves by the cerebral assassin.
Big Power Pop จับยก เฮ้ย โดนตอก <laughs> ยัง
Scouted and met with a back elbow.
เฮ้ย
Compromised position here.
ชิบหายแล้ว โอ้ย สงสัยแพ้
Superhuman power.
ยังเว้ย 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 ไม่ยอมหรอก มานี่
Double underhook.
Double underhook ฟาดลงไป ไม่ยอมหรอกเว้ย เอา จะขึ้น เชือกแหม
He's going for it all. Taking flight.
ขวางลำตัว ตับ <laughs> เรียบร้อย มาดิ
Oh my goodness.
ทำอะไรอ่ะ
From the ground up.
ยกเหรอ โอ้โห
Human.
ไม่เอา ไม่เอา
For the victory. What a
ใส่ท่าก่อน ใส่ท่าก่อน ไม่เอา ยัง
lights.
กูยังไม่ให้มึงแพ้ดิเวส กูอยากทรมานมึงต่อเพื่อน อยากทรมานมึงต่อ ดูซิว่าท่านี้เป็นท่าอะไร มึงลุกขึ้นมาดิ กูขี้เกียจรอ ลุกเลยดิ โตอะ
Nicely done.
อะไรเนี่ยเฮ้ย ได้ด้วยเหรอท่านี้มาปิดบัญชี
Struggling. Triple H at the mercy of his opponent.
ปิดบัญชี
Hoisting up their opponent for a suplex.
ทิ้งลงไปเรียบร้อยครับ นับเลย
Thanks for coming.
ขาอย่าติดเชือก
Each one keeps getting more devastating.
1 2 3 จบ <laughs> สกอตสไตเนอร์ชนะ
All the bloodshed, perhaps worth it now. And here's another peek at some of the more memorable parts of the match.
โอ้โห นี่ครับแต่เพลงตอนจบเป็นเพลงบอลเบเกอร์ครับไม่ได้เปลี่ยนเพลงตอนจบนะ
Here is your winner, Scott Steiner.
นี่ครับ
This is the type of victory where you really have to weigh the costs against the benefits.
สกอตสไต เนอร์ครับ ผู้ชนะ
Oh, man, I would not want to be in the boardroom with Triple H after a loss like this.
นี่ โคตรเท่เลยครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะสำหรับแมตช์ระหว่างสกอตสไตเนอร์เจอกับ Triple H นะนี่ครับ Big Power Pop ชอบมากนะกางเกงสไปเดอร์แมน <laughs> แหม โอเคก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะผม ว่าจะเป็นเกมอะไรหรืออาจจะเอาเกมมวยปล้ำมาเล่นให้ดูก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้จะออกภาคใหม่เต็มทีแล้วนะผมก็มีโฆษณาตัวอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเค เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม